ลุงสู้สู้ สู้เขาสู้เขา สู้สู้สู้ ระวังนะ เฮ้ย นรธา
เฮ้ย มา ตั้งใจสิลูก
ระวังนะ พี่วันทยาสู้เขานะพี่วันทยา พี่วันทยาเก่งมากเลยพี่วันทยา
เอา
เจ้าเธอ
พี่อยู่นี่ โถ่ มา เฮ้ย มึงอ่ะ มาต่างเมืองอ่ะ มองใครก็ได้นะ แต่ข้างบนน่ะ เด็กกูจำไว้
เย้ ลุงเก่งมากเลย
พี่
กระหม่อมฉัน ต้องการอีราวดีเป็นคู่แต่งงานพะยะค่ะ
ไอ้นรธา
อ๋อ
มึงพูดอะไรวะ
สำหรับเรื่องนี้ ข้าไม่ได้ของขัดอะไร แต่อยากจะถามอิรวดีบุตรสาวสะกด ลูกหญิง
หม่อมชนีรวดี
เนาะ
ตกลงจะแต่งกับนรธาเพคะ
สร้างความเสียใจกับท่านสุริยาเมื่อได้ยิน คำดำรัสของอิระวดี
ผมฉันขอตัวทูลลานะเพคะ
เมื่อทั้งสองคนพร้อมใจกัน
ของแท้
บ้าพี่เขากินลี บลันดีไทยยังไม่กิน
ไม่ใช่นรธาหรือเปล่า
ไม่ได้ชอบกินมั้ง
ช่วยดูสิ ฮะ
แหวนโคมเจ้า
นรธา
โอ้
วันนี้คือวันแต่งงานของเจ้า
แต่
ทำไมมาสภาพแบบนี้
ใคร
ฮะ
แต่งงานไหมคะ
วันแต่งงานของเจ้ากับอิรวดียังไงเล่า
อ้าว ผมฉันแต่งหรอกเหรอ
แล้วทำไมเมาไม้มาอย่างนี้
โอ้ขอเดชะเมียค่ะ ผมฉันน่าจะ ไปแต่งกับองค์หญิงอิราวดี เปรียบเสมือนเพชรที่ประดับอยู่บนยอดวิชัยมงกุฎของแผ่นดินผู้กลางประเทศ แล้วหม่อมฉันเป็นแค่คนก้นคุก จะได้ไม่แต่งงานคงหม่อมฉันไม่อาจเอื้อมอ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาหม่อมฉันนรธาเนี่ย ขอถวายคืนแล้วกันพี่ค่ะ
ไอ้นรธา
ไม่กล้าแต่งอ่ะ
นี่มึงเป็นอะไร
ไม่เหมาะอ่ะ
พอนึกรัก นึกชอบ ขอลูกสาวกูกูก็ยกให้ แต่พอนึกไม่ถูกใจ ก็จะมาถวายคืน มึงเห็นลูกกูเป็นอะไร อิรวดีลูกสาวกู ใช่ คือเพชร ที่ประดับอยู่บนยอดวิชัยมงกุฎของพวกเก่า เพียงแค่มึงเห็นแสงระยิบระยับ นับก็เป็นบุญหัวของมึงแล้ว แต่นี่ มึงมาถวายคืน มีเหตุผลอะไร
ใจเย็นๆก่อนเจ้า เอ้ยเพิ่งเสียงดังเว้ยค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจร่มๆเว้ยค่ะหม่อมฉันมีเหตุผลที่หม่อมฉันถวายคืนเนี่ย เพราะอะไร ก็หม่อมฉันรู้ดีก็หม่อมฉันเนี่ยมาอยู่ที่ผู้การประเทศ ข้าวแดงแกงร้อนที่มันลดลาดกันลาหัวหม่อมฉันเนี่ย ก็หม่อมฉันรู้พี่ค่ะ ก็หม่อมฉันไม่ลืมบุญคุณคนอยู่แล้วแต่ที่หม่อมฉันถวายคืนเพราะว่า กระหม่อมฉันน่ะไม่คู่ควร ที่จะไปแต่งงานกับองค์หญิงอิราวดีก็เพราะว่ากระหม่อมฉันนรธามันเป็นแค่เฉลย คนหนึ่งเท่านั้นเอง ที่ประลองแพ้ และก็เป็นเฉลยอยู่ที่ผู้การประเทศ ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม อ่ะ ถูกต้อง แล้วหม่อมฉันจะไปแต่งงานกับองค์หญิงอิราวดีได้ยังไง ไม่คู่ควร ก็เลยคืนเลย
เหตุผลมีแค่นี้ใช่หรือไม่
เดี๋ยว
ถ้าอย่างนั้นฟังกูให้ดี นับแต่นี้เป็นต้นไป กูจะขอแต่งตั้งให้มึง เป็นถึงมหาอุปราชาบาสรอง เป็นรองกูนรบดี แต่เพียงผู้เดียว แต่งได้หรือยัง
โอ้เจ้า ไอ้ หม่อมฉันเป็น อุปราชาบาสลองเลยเหรอเนี่ยค่ะ โอ้ เอ้ย จะเป็นเจ้า <laughs> ใหญ่ปะ
เออใหญ่ใหญ่
อยากได้อะไรขอเลยนะ
เออไม่เอา
โอ้ยขอได้ช้าพี่ค่ะมันใหญ่ไปพี่ค่ะหม่อมฉันไม่กล้ารับไว้หรอกแล้วหม่อมฉันน่ะไม่ได้อยากเป็นเจ้า แล้วหม่อมฉันไม่ได้อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ใดๆทั้งสิ้นเลย เจ้าเข้าใจผิดนะ แต่ที่หม่อมฉัน พูดเนี่ยคือหม่อมฉัน ต้องการที่จะแต่งงานกับ หญิง สาวธรรมดาชื่ออะไรกุสุมาธรรมดาธรรมดาไอ้คนธรรมดา ในเนี้ย แถวเนี้ยมีป่ะ นี่ โอ้โห นี่ใกล้จะหมดอายุแล้วเนี่ย ถึงเมาก็เห็นอยู่นะ มีเปล่า ธรรมดา ถ้ามีอ่ะมาเลย แสดงตัวเลย
นรธา
แล้วแต่งอ่ะ
คนเราเนี่ย ทำผิดครั้งที่หนึ่ง กูถือว่าไม่รู้
ไม่มี
ครั้งที่สอง
ใคร
กูถือว่าพลาด แต่ถ้าครั้งที่สาม กูว่ามึงอยากลอง ถ้าคนอย่างมึง ยังไม่รู้จักความตาย กูนรบดี จะเป็นคนมอบความตาย
หม่อมชนีรวดี ขอถวายเครื่องราชอิสริยยศ คืนให้กับองค์พระบิดา และขอกราบ บังคมทูลลา เป็นสาวชาวบ้าน นามว่ากุสุมา ท่านจะแต่งได้หรือยัง ท่านนรธา
อิรวดี
แพ้อะไรแล้วหรือ
ส่วนมึง ไอ้นรธา มหาอุปราชา ก็ไม่เอา คนอย่างมึง ไม่ลืมกำพืช ของไอ้พวกก้นคุกเฮ้ย
เจ้าไป
มีเอกตาบอดมาร้องเพลงด้วยเหรอ
จะฉุดกาดา ไม่ได้ โอยยอด ดวงใจของพี่
เสรีขอพรนะพี่
ใครขวางหน้า ข้าดะ ชิงตัวอิราวดีเฮ้ยหยุด
เฮ้ย เฮ้ย